คำเตือน เป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันสงกรานต์ก็ถือว่าสงกรานต์แล้วไปพี่น้องนะ เพราะว่าวันที่ 11 แล้วนะครับ หลายบ่หลายที่เพิ่นก็ลงด่าน หรือว่าเพิ่นก็เป็นจุดนะครับ จุดอำนวยความสะดวกเนาะนะครับ บางหมู่บ้าน บ้านที่รถสัญจรหลายๆจั่งซี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นคล้ายๆ บ่แม่นด่านนะพี่น้อง เป็นจุดอำนวยความสะดวกนะครับ บาดเทื่อพี่เทื่อน้อง หรือว่าแขกไปไทมาบ่รู้จักที่จักทางก็จอดถาม หรือว่าอยากพักรถพักหยังก็จอดเซามีแฮงนะครับ ข้างทางได้เนาะนะครับ สำหรับเทศกาลสงกรานต์ หรือว่าเทศกาลปีใหม่ไทยปี 2568 นะครับ มื้อนี้ก็อากาศก็บ่ฮ้อนแฮงปานใดนะครับ ภาคแลงๆ มานี่ แต่ว่ากลางเว็นก็ฮ้อนฮ้อนคือกันนะพี่น้อง ร้อนเหมือนเก่าเหมือนเดิม แต่ว่าตอนแลงๆ มาก็ไคแน่นะครับ เอา ก็กล่าวถึงเรื่องวันสงกรานต์นะครับ วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยเนาะ 13 14 15 นะครับ ก็เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปสงกรานต์ หรือว่าเดินทางไปบ้านไปซ่องนะครับ หรือว่าไปยามพี่ยามน้องนะครับ ยามผู้หลักผู้ใหญ่จั่งซี้นะครับ ก็เดินทางโดยความสวัสดิภาพเด้อครับเด้อนะครับ สุผู้สุคนกันแล้วกันนะครับ มื้อนี้ได้แนวทางนะครับ ของสองอาจารย์นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ โอ้ย ลืม ผมว่าสิเอาอันนั้นมาให้ลงนำ ก็ลืมคิดพ้อพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวไปลงไปคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ ลิงสายทหารได้ไหม อ่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นำนะครับพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ ที่ทางช่องเฮาอัปเดตขึ้นมานะครับพี่น้อง หรือว่าจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ที่ทางช่องเฮานำเสนอนะครับ อีกคำเตือนในคำเตือนสำหรับทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็น ที่น่าจะมาเท่านั้น ไม่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่คือคำเตือนนะ คำเตือนสำหรับทางช่องของเราเสนอเป็นเพียงแนวทางคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้ได้อาจารย์ท่านใดนะครับ ข้าแต่เบิ่งถนนหนทางเพราะว่ารถแล่นหลายช่วงนี้พี่น้อง วันนี้นะครับเรานำเสนอสองอาจารย์กันแล้วกันนะครับ อาจารย์แอดฟินิกกับอาจารย์นอตตี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่คือกันปานใดพี่น้องมาคนละทิศละทาง <laughs> อาจารย์นอตตี้เพิ่นก็เข้านะครับ เข้ามางวดก่อนก็เข้ามา 87 ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะก็ บ้าแอดก็บ่ฟังว่าสิบ่เสนอดอกเพราะว่าเพิ่นก็เป็น คล้ายๆกับว่า ทางหลายๆช่องเพิ่นก็ลงไปแน่แล้วเนาะลงไปหลายช่องแล้วแต่แอดก็ขออนุญาตนำมาเสนอช่อง ทางของแอดแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางอาจารย์นั้นได้เข้ามาเขาดีแอดก็ อยากไปนำเสนอเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งไปแล้วกันนะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับให้มาที่ 4 เด่นไปที่ 4 จับชุดให้ที่ 42 42 32 40 เม็ดเดียวคือ 43 นะครับ 43 34 ครับความนะพี่น้องเนาะ สำหรับ 3 ตัวให้มาที่ 432 แล้วก็ 430 นะครับเบิ้งได้พี่น้องเด้อ นี่คือของอาจารย์นอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ เพิ่นว่าเพิ่นก็อยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะอำเภอนามนพุ่นล่ะนะครับผู้ใดอยากไป เยี่ยมสำนักปู่ใหญ่เพิ่นก็ ไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะกับอาจารย์นอตตี้นะครับ ช่วงหนึ่งช่วงวังปีกายนี่ บางเข้าพรรษาที่ผ่านมาโอ้ยพี่น้องดังดังเขาดีดี แอดก็ว่าสิไปเบิ่งเพิ่นอยู่บ่ได้ไปจ้าเที่ยบ่มีเวลาแล้วก็บ่มีโอกาสนะครับก็เลยบ่ได้ไปนะครับก็ ขออนุญาตถือโอกาสนำแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮากันแล้วกันนะครับแบ่งปันนะแบ่งปันข้อมูลสำหรับ แนวทางของอาจารย์นอตตี้นะครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เด่นไปที่ 4 นะครับ เม็ดเดียวคือ 4 นะพี่น้องเนาะจับชุดให้ที่ 4 2 3 2 4 0 เม็ดเดียวคือ 4 3 กับ 3 4 นะครับ 3 ตัวเพิ่นก็ให้มาที่4 3 2 4 3 0 นะครับสิเป็นจังใดพี่น้องสิเข้าหรือจะหลุดวิ่งกับพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหางเทื่อลางที่ เฮาก็ว่ามันโอ้ยเพิ่นเข้ามาสูงงวดทุกงวดมันลองมันกันหน้าหางเทื่อถืดยียิงยีต่ำต่อ <laughs> กระโดดใส่ซักต่อเจ๊กแล้วก็มีนะครับพี่น้องเอากับแล้วทางเทื่อก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาหางเทื่ออานิสงส์หรือว่าภาระเฮาบ่ทันได้มี ก็ อาจสิบ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เปลียงนะครับ พิจารณาเอาพี่น้องนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องเนาะนะครับจาก จัดกระจัดนะว่ามันตรงกับความฝันตรงกับใจมักกะบ่ว่ากันพี่น้องเนาะจับลอตเตอรี่ไว้คนละชุดสองชุดคนละใบสองใบ มาต่อไปเป็นสายในของแอดฟินิกนะครับพี่น้องเนาะแอดสายในใบแดงนะครับ สายในให้มาสายในใบแดงก็คือให้มาเด่นไปที่6นะครับเด่นไปที่6จับชุดที่60 62 65นะครับ พิจารณาได้พี่น้องเด้อ พิจารณานะครับ สายในให้มาก็คือนี่นะพี่น้องนะครับ อาจารย์แอดฟินิก เขียนผิดให้พี่น้องด้วยครับใส่สระอีที่จริงเป็นสระอีนะครับ ปกติจะเป็นสระอีแต่แอดเขียนผิดก็เลยบ่เปลี่ยนก็อ่านฟินิกเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับแอดฟินิกเพิ่นก็ปล่อยมาให้มาที่เม็ดเดียวคือ6งวดก่อนก็เข้าพี่น้องงวดก่อนก็เข้ามาที่6เพิ่นก็เด่นมาที่6คือเก่านะครับงวดนี้ก็6เหมือนเดิม นะครับเพิ่นจับชุดบ่เข้านะครับงวดก่อนจับชุดบ่เข้า แต่ว่างวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้อง <coughs> นี่ครับ งวดก่อนพี่น้องเมื่องวดก่อนให้มาที่ นะครับ สายในให้มาก็คือ6จับชุดที่62 64 65เพราะเขาพี่น้องมันออกแต่ว่าเขามา6อยู่ได้6นี่ครับพี่น้องเขามา36เข้ามา36ตรงๆเม็ดเดียวคือ6นะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่าพี่น้องมี6นะครับสายในให้มาคือ6นะครับ นี่คือแอดฟินิกนะครับพี่น้องนะครับคือตามแอดที่เขียนมาแอดก็ เพียงคือต้องบ่ อยากเอาหูบใส่มันบังหน้าบังหลังพี่น้องฮะแต่มันก็เฮ็ดบ่คล่องนะครับไม่เก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้บ่เก่งก็เลยงมงมเศร้าๆ <laughs> นะครับงมเศร้าบ่เก่งทั้งอิเล็กทรอนิกส์บ่เก่งทั้งแบบนี้ปานใดก็เลย ต้อง ขออภัยพี่น้องนะครับขออนุญาตเขียนเอา สะดวกกว่านะครับถนัดกว่านะครับแคปหน้าจอไปเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะนอนแคปก็ได้นะครับ อีกนิดนึงนะครับก็คุยกันจักหน่อยนึงนะครับก็ปีนี้ไปเที่ยวไสพี่น้องนะครับก็อวยพรปีใหม่เนี่ยปีใหม่ไทยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะครับมีใจบุญคือพระเวสนะครับเด้อ มีใจบุญคือพระเวสสันดรให้ได้รับพร10ประการคือพระนางผุสดี ให้ร่ำรวยสวยดีคือพระนางวิสาขา ให้มีปัญญาคือพระ สารีบุตร ให้มีฤทธิ์คือพระโมคคัลลานะ ให้มีโภคะ คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐี ให้มี โชคมีลาภคือพระศิวลี ให้ร่ำรวยโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อครับเด้อปีพุทธศักราช 2568 นะครับแล้วก็เป็นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยก็เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องครับ ตามนี้นะพี่น้องเนาะมาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะสำหรับ ท่านที่เข้ามาใหม่สำหรับท่านที่ ยังบ่ทันได้เห็นนะครับแนวทางการมาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ เป็นของอาจารย์น๊อตตี้ก่อนนะครับ เป็นของอาจารย์น๊อตตี้ก่อนให้มาที่ 4 อาจารย์น๊อตตี้เพิ่นก็ให้มา ให้ข้อมูลให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เสียเนาะบัดเนาะ <laughs> ขออภัยด้วยพี่น้องนะ หาเทื่อกัน อยู่ไสล่ะ นี่นะครับ อาจารย์น๊อตตี้นะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เขียนเอาดีกว่านะครับ สบายตานะ บ่ต้องบ่ลายตาพี่น้องนะครับ บืบบับบืบบับ <laughs> ลายตาพี่น้อง เอ้า อาจารย์น๊อตตี้ให้มาที่ 4 เม็ดเดียวคือ 4 จับชุดให้ที่ 42 43 เอ้ย 42 32 แล้วก็ 40 ครับ เม็ดเดียวคือ 43 กับ 34 กลับไปพร้อมนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปไม่กลับ เพิ่นว่าตับสิแตก <laughs> สามตัวบนฟ้า สามตัวเพิ่นให้มาที่ 432 430 ครับ เอา 32 เอา 30 ใส่ละพี่น้อง เอา ว่าสิแบ่งเป็นทั้งบนฟ้ากับลงดินบ่พี่น้อง ลงบ่ลงใต้บาดาลบ่ คือจั่งใด ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้แล้วไปพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม ปิ๊บ โอเค ต่อไปเป็นสายในให้มานะครับ สายในให้มา ให้มาที่ 6 เม็ดเดียวคือ 6 จับชุดให้ที่ 60 62 65 แล้วก็ขอให้โชคดีเพิ่นว่า เอ้า ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์น๊อตตี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ฟินิกซ์นะครับ แอดฟินิกซ์ สายในให้มา ขอบคุณหลายก็แล้วกันนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลนะครับ มาให้พี่น้องเราได้พิจารณา ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนี่ครับ ให้ FC โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คน ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ